กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่หอยอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาถึกทั้งบ้านครับท่านผู้ชม โอ้เหี้ยนคักครับแมวตายโหงนี่ครับท่านผู้ชมเนาะ รถกระบะเหยียบตายครับท่านผู้ชมจักรถไผบ่ทราบล่ะครับจักรถกระบะหรือรถหยังก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ แม่หอยเพิ่นก็เอาแมวไปฝังไว้ครับท่านผู้ชมปัดจุดธูปตัวเลข ปัดถูกตรงๆครับท่านผู้ชมเนาะได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวเพิ่นว่าครับท่านผู้ชม แต่งวดนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ ฝันเห็นผู้เฒ่าแถวบ้านล่ะครับ เอฟ ซี เนาะฝันเห็นคนเฒ่าคนแก่ครับ คันถ้าฝันเห็นเพิ่นนี่เลขบ่พลาดเพิ่นว่า บ่อายุกับบ้านเลขที่ต้องมาครับต้องจัดหนักซะแล้วเพิ่นว่าไปถามแม่หอยกันครับว่าเลขเด็ดๆงวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะปะทะบวกกับแมวตายโหงกับไอ้ไข่อีกครับท่านผู้ชม แม่หอยนางถาอยู่บ้านครับไปรับชมรับฟังกันครับ กับสวัสดีครับแม่หอยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะแม่หอยค่
สวัสดีค่ะแม่หอยสวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่หอยนี่ก็เป็นผู้ที่แม่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ะ
เลขน้องแมวเขาจังๆเนาะครับ เลขน้องแมวที่คุณแม่จุดธูปได้เลขตัวไหนก็ครับ
แปด แปดสอง
แปดแปดสองครับท่านผู้ชมตัดเลนแปดสองสองแปดก็ถือว่ามีโชคเนาะ โค้งสุดท้ายคุณแม่เพิ่นได้เลขสามตัวอีกได้เนาะครับ
คำโตของตะไคร่
ครับผม
จุดแปดคำ
ครับ
ได้สองแปดเจ็ด
ครับ
มันได้สองแปดเจ็ดของตะไคร่แต่ว่า
อืม ครับผม
ปกติมันกับแบบว่าเพิ่นซื้อทั้งซิเพิ่นก็ให้เบิดทุกคนทุกโตนั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่า จุดนั้นตัวนี้มันเป็นของน้องแมว บาดนี้มาขอของตะไคร่ แปดคำแปดคำมันที่เก่า
ครับ
มันก็ได้ตัวนี้ออกมาสองแปดเจ็ด
ครับ
แต่แม่นหาเอาเจ็ดแปดสองมันก็ได้จังๆเลย
ครับแม่นครับ คุณแม่เพิ่นก็มีโชคมีลาภยินข่าวว่าได้หลายเนาะคุณแม่เนาะ
ได้หลายเติบอยู่
ครับอุ๊ยขอ
ได้ก็ว่า เออถ้ากูสิกวยไปหลายตัวมันสิเบิดเงินหลายของเฮาบ่มีทุนเนาะ
ครับผม
คนเฮาจนเนาะทุนบ่หลายเงินบ่มี
ครับ ครับผม
ถ้าถือซ้ำนี่ก็ว่าดีแล้วนะ
อู้ถือว่าเป็นบุญครับเสมอ
เออ
ซาเบิดบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
เพิ่นเอามาให้เบิดเลยตัวนี้นี่ตัวนี้หันก็ได้นี่
อืม ครับหกเจ็ด
ตัวนี้ก็ได้ล่าง ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้
ครับผม
เบิดเลย
ครับผม นี่เด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิให้เบิ่งครับ
แต่ว่ายายมั่นใจตัวทั้งลุ่มหั้นนำ
อันนี้เป็น
ก็ดีว่าให้เน้น
เป็นหกเจ็ดครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้เป็นหกเจ็ดครับหกเจ็ดแล้วก็ แปดสองสองแปดตัดเลนครับ เอฟ ซี เนาะแล้วก็งวดนี้คุณแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันเด้นี่ให้ให้แอดมินทั้งผีเบิ่งนำนะ
เมื่อนี้ ไปจุดสวดมนต์เข้าห้องพระสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็นั่งคุยกับเพิ่น
นั่งนี่นั่งคุยกับไผคุณแม่
ว่า นั่งคุยกับตาไข่
โอ้ คุณแม่สวดมนต์นั่งคุยสื่อสารกันเลยบ่ครับนี่
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
นั่ง สวดมนต์ก็คุยไปกันบ่ได้สื่อสารหรอกก็นั่งคุยกันคุยกันตลอดนั่นแหละกับตาไข่นั่น
ครับผม
บอกกับเพิ่นตลอดนั่นล่ะ
ครับ
เออ แต่ว่าอั่น
มาไว้ไว้ก่อนครับ
สิได้ออก YouTube เด้อ
ครับผม
ให้เพิ่นดังๆปังๆเด้อซอยเหลือ
มันมาน ครับ
บัดนี้สิสิปล่อยเลขตะไคร่ได้บาดนี้ให้โชคให้มานมื้อแรกให้ฝันแหน่ยายดีว่า
ครับ
ให้ฝันแหน่บ่เคยฝันจักเทื่อฝันบ่เป็น
ครับ
กับฝันบ่เห็นผีเห็นสางหรอกฝันดีเติบอยู่
ครับ
ฝันเห็นแม่แม่แม่เอวนี่มาหา คู่ฮะนี่คู่คู่ธีรศักดิ์
ครับ ครับ
หิวกระตาบักนัดมาให้กระตาสีแดง
ครับ
อันมาอันนั้นเขาหันเอิ้นยังไทยเขาเอิ้นสับปะรดบ่
สับปะรด
เออ ปาดฟานมาให้อย่างดีเต็มกระตาหิวมาให้โอ้ย เราว่าให้กินหรอกเจ้าของก็จับเอาเลยสาวมากินเลย โอ้ยหวานหวานเย็นเย็น
ครับ
ฝันแค่นั้นบ่ได้ฝันยาวอะไรของคนฝันบ่เป็นเนาะ
ฝันว่าได้กินแต่บักนัดซื่อๆนี่ล่ะเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่าเจ้าของสิเมียนเลขลาวอยู่ได้มื้ออื่น
ครับ
ของตั้งใจไว้เลยเด้
อืม ครับผม
สิเอาเลขแม่แอวนั่นแหละมันเคยได้
บ่ครับ
ปกติเห็นยายนี่ เขาก็ม่วนแล้วเฮาทันมีเฮาบ่ทันมีตัวนี้แม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็ทั้งบ่ทันมีตะไคร่แม่นบ่
ครับ
เว้าถือว่าเว้ากินกับปุ่นตกลงซื่อก็เป็นเด็ก
เป็นเส้นเลย เป็นโค้ง เป็นเลขเลยอาคนมักเนาะครับ
เออเป็นเด็กเลย
<chuckles>
ส่วนมากตกลงเส้นเดียวเป็นเด็กสองตัว
ครับผม
อันข้อยถือลอตเตอรี่แห่แสนเลยข้อยได้ซาวใบ
ครับผม
อัน จุดธูปซื่อๆแต่กี้บ่มีธูปอันนี้เฮาเลย
ครับ
ธูปอันนี้เฮาซื่อๆนี่นี่บนบ้านกากาวปูญาตาทวด
ครับ
ปากธูปลงตัวไก่ขี้ธูปเนมย่างตกลงตัวไข่เป็นเด็กสามตัวมันมัน
ถูกจัง ๆ บ่ ถูกอยู่บ่ล่ะครับ
โอ้ยมันได้เช้าใบโทรไปให้ลูกเอาให้ลูกลูกเอาให้สิบใบ
โอ้ซาวใบ ครับ
ลอตเตอรี่
อืม
ใบนี้ก็ตัวของเอาอยู่ในสิบใบได้สามตัวหันสองกายนั่นเด็กไหลแต่หางมันเบิดไหลแหะแสนเลย
หมานๆ อ้าว ครับ ๆ คุณแม่ครับ
ไหลดี
บาดนี้ อั่น
ยายยายนะ
ครูแอ๋วนี่ แม่แอ๋วนี่ครับ อั่น เพิ่นอายุจักปีครับ แนวทางวันที่ หนึ่ง กันยายนนี่ครับ
อันบ่ฮู้เลยอายุบ่ได้ถามเพิ่นของ
แน่สิ สิซื้อตัวใดล่ะครับบาดนี้
ยายนี่สิซื้อเก้าแปดตัวเดียวเลยแหล้ว
จั่งใดคือว่าเก้าแปด
จำ
ครับ
บ่แม่นถ้าของเคยฝันเห็นเพิ่นนะ
โอ้ คันถ้าเคยฝันเห็นเพิ่น
อืมไผฝันเห็นก็อย่าลูกฝันเห็นโทรมาบอกก็อย่าสูอารมณ์แปดกับเก้า
ครับ
แปดกับเก้ามาแน่แม่ว่าจังซี่
ครับ
มันมันบ่มาแต่แปดกับเก้าจนมาคู่เลยแปดเก้าเลย
ครับผม
มันมาจังๆเลยนะ
เนาะ ลอง ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ
นะนั่นแหละ
อย่า อั่น คันถ้าเล่นเลขลาวนี่มันผิดกฎ
เออฝันเท่านี้แหละฝัน
ครับ มันผิดกฎจราจรเนาะครับเนาะ
<laughs> ยายจะตื่น
ผิดกฎหมายบ่ได้ บ่าวแอม เลาะทุ่งนี่
เออ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ
เออ
หรือสิเอาไปซื้อจั่งใดก็แล้วแต่ เอฟ ซี ล่ะครับท่านผู้ชม แล้วก็
แต่ว่าข้อหวยค่ะนี่เอาแน่นอนแน่นอน
เก้าแปดที่บ่ครับ เก้าแปดหรืออิหยังก็แปดเก้าบ่ครับ
เก้าแปดแปดเก้านี่แหละ
โอ้นำกันเนาะครับเนาะอืม
เลขเออ มาเป็นครูเลยถ้าฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าเจ้าของเคยบ่บ่เคยฝันมีแต่หมู่ฝันบัดนี้มาเมื่อคืนเจ้าของฝันเอง
ครับ
ตีค่ะมีแต่ว่าแปดกับเก้าถ้าเห็นฝันเห็นเป็นคู่นี่บ่เป็นตัวไหน
ครับ ครับ
ค่ะ
บ่เป็นอายุบ่เป็นแนวอื่น
ถ้าฝันเห็นคู่แอลนี่เนาะค่ะเนาะ
อืมแต่ฝันเห็นเพิ่น
ต้องแปดเก้า
ต้องแปดเก้า
ค่ะ
ครับแม่หอย
เก้ากับแปดมาโลดอาจมาเป็นคู่เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
แน่นอนเลยสามตัวเอาตัวไหนล่ะใส่คุณแม่หอย
สามตัวบ่
ครับ
หนึ่งเก้าแปดแล้ว
หนึ่งเก้าแปดสั้นที่
เออบางนัดแต่มันเป็นหนึ่งนี่
โอ้บักนัดหนึ่งครับผมโอ
<laughs> บางนัดมัน้เป็นหนึ่ง
ค่ะ
อ่ะลองลอง
ใหญ่วะ
ลองเอากับแม่หอยลองมึงอันธูปไอ้ไข่หรือธูปน้องแมวจุดหรือเปล่าครับนี่
ตัวนี้นี่น้องแมวนี่น้องแมว
อืม
แต่ว่าอันเพิ่นเพิ่นอันโค้งสุดท้ายเพิ่นเออมันอัน ตัวอันนั้นเพิ่นนี่ นี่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 ตะไคร้เลยตัวนี้เด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตะไคร้เลยตัวนี้เด้อนี่
ตัวไหนครับ
เบิ้ล
สามสามนั่นบ่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามสามสาม
ตะไคร้เบิ้ลเออเบิ้ล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบิ่งอันนี้ก่อน
ต่อหมวด
เดี๋ยว
สองสามแปดมันอีหยังคะ
ต่อวิต่องวดบ่คะ
ตัวของตีใส่เอง
โอ้ค่ะ
อืมตัวสาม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 ตัว
ตัวนี้
มันเบิ้ลมันจังซี่มันเป็นสามแปด
อืม
โอ
อ๋
้
อันนี้
ค่ะ
อ
เออ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวเลขของน้องแมวนี่จุดได้
ของน้องแมว
สี่สองแปดบ่ครับ หรือสี่สองหนึ่งนี่ครับนี่
ได้บัญชีสองแปด
บ่เด็กสองมันคือไม่ขีดเด็กหนึ่งทั้งกลางนะครับ
อืม มันได้เบิ่งเนี่ย มันเป็นจังหวะนั่นแหละจังหวะบอกลูกมันมันมันแปลกๆแล้วมาสู่มันเป็นเด็กหนึ่งนำเลยว่าสั่น
ครับสี่สองหนึ่งก็ได้สี่สองแปดก็ได้เนาะ
ได้ป่ะ อืม
ครับ ครับผมอ่ะแอดมินเบิ่ง อันนี้เป็นเลข
ตัวนี้ตัวนี้ได้ตีเองเลยนี่ได้ตีเองเลย
อันนี้เป็นเลขน้องแมวมันปะคะ
แมน
น้องแมว
อันนี้ของเอไข่ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
เขามาถามได้ได้ว่า
ครับผม
ติดตามบ่าวแอมเลยเพราะว่า
สี่สองแปดหรือสี่หนึ่งแปดเนาะค่ะเนาะ
ออก YouTube แล้วได้ออก YouTube
เพราะว่า
ครับผม
มีเลขหนึ่งขีดขันมานำ
นี่ละงวดนี้จังๆเนาะคุณยายเนาะ
อืม
มีหยังอีกครับ คุณยายบาทนี่
บ่มีหยัง
อันเลขสองแปดสามนี่มาได้ไสครับนี่
แค่นี้
หรือว่าสี่หนึ่งแปดนะคะท่านผู้ชม
สองแปดสามตีใส่ตัวสามสามนั่นล่ะ
โอ้สองแปด
มัน
อันนี้เลขน้อง
สามตี
สิเบิ่น
แมวเด้อค่ะเด้อ
โอ้ นี่ครับผม
เพิ่นให้เลขเบิ่นไปใครให้เลขเบิ่นตัวของตีเองได้นั่น
สองแปดสาม ครับ
มันสิมาตัวนี้ แม่ว่า
สามห้าแปดนี่แหละครับนี่
ฮะ สามห้าแปดของอันแมวอันตายโหง
สามห้า แมวตายโหงบ่ครับนี่
แม่ตายโหง
จุดบ่ครับหรือจังไดขอเอาเบิ่ง
จุดคือกันขอเพิ่น
อืมครับ
มือเดียวกัน
ครับผม เอ้า ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง เอฟ ซี เนาะ ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ แม่หอยเพิ่นสิบปีก็บ่ฝันเทื่อหนึ่งว่าซั่นกำลังมาฝันเมื่อคืนนี่
บ่บ่ฝันแต่ว่าสิตีใส่หนึ่งแปดเก้าตัวฝันเห็นแม่ผู้แอวนี่
หนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้า
เออฟังเบิ่งถ้าแม่นว่าอัน
ครับ
ถ้าแม่นว่าจุดเพิ่น ผมว่า วันที่หนึ่งเขาว่ามันถือวันศีลอีกบ่
อันนี้บ่รู้เด้อครับ
มันว่าวันพระอีกเลยได้ยินเขาว่าวันพระอีกเลย
บ่ต้องเบิ่งปฏิทินก่อนนะครับจั่งสิรู้ขอโทษขออภัย
ก็นั่นแหละนั่นแหละ
เอฟ ซี ครับ
เจ้าของเจ้าของก็สิจุดจุดวันพระนั่นนะ
โอ้ จุดวันพระอีกครั้งหนึ่ง
แปดคำเนอะเออแปดคำ
ครับครับ
ก็เลยจุดไปค่ะ ครู่เพิ่นถามจุดเดี๋ยวบ่นั่งดูจะติดตามข่อยอยู่ติล่ะข่อยบอกติดตามน้ำบาแอมเนอะข่อยออก YouTube เพิ่นเพิ่นแล้วว่าซั่น
ครับ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ออกอยู่ออก YouTube กับบ่าวแอมแล้ว
ครับ
อ่ะ
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายก็สามตัว
นั่นแหละ เออให้ได้ให้มันหมานปังๆนกตะไคร่นำอยู่
ครับ ครับ อุ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ
อ่าตะไคร่
คุณแม่หอย
สิปล่อยเลขได้บาดนี่
ครับ
ยายบ่บ่ค่อยบ่บ่ค่อยปล่อยหรอกมันมันบ่มีจังซี่แต่กี้
ครับผม
บ่ได้ปล่อยไผมาถามก็โอ๊ยอย่าซื้อนำกูหรอกกูซื้อหลายซื้อหลายอีหลีบ่แม่นซื้อน้อย
ครับ ครับผม
ไปบินบักยาวค่าแค้นพี่ได้
อืม ครับผม นี่เด้อครับ
วิกหนึ่งวิกหนึ่งสี่พันได้ยายซื้อ
อืม ครับผม
เบิดเบิ่งหนึ่งนี่จะลืมเลยค่ะสามพัน
ครับ
<laughs> สามพันได้ค่ะเขาเตะใส่ซ้ำนี่
ครับ ครับ
ถ้าแม่นบ่ซื้อก็เป็นหนี้สามพัน
ครับ
ยาย
ใครอยู่ถูกจังๆเนาะครับเนาะ
มัน มันเป็นจังซั่น
ครับ แม่หอยครับผม
ถ้าแม่นบ่ซื้อเป็นหนี้สามพันได้บ่บ่อันนี้แต่ว่าหมู่ถามซื้อแล้วบ่เลขโอ้ยซื้อก็อยากจากซื้อนำเถอะมันหลายยายมันแต่ตอบเพิ่นสั่นล่ะ
ครับ
ก็บ่
อาบ่เป็นหยังครับ งวดนี้ให้ตรงๆหนึ่งแปดเก้าหรือว่าหนึ่งเก้าแปดครับ
อืม
แล้วก็กับเลขน้องแมวเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทวงกับทีมงานนี่สิจดตัวเลข
เลขตะไคร่สามสามสามเบิ่น
ครับ
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้สามสามสามแต่ว่ายายบอกว่าสามสามได้แต่ว่ามันเป็นสามแปดแน่นอน
ครับ ครับ
ค่ะ
ยายบอกว่าสามแปดแน่นอนคอตะไคร่
โอ้สามแปด ครับผม โอเค
แต่ว่าเพิ่นเบิ่นให้สาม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 มันเป็นสามแปดหากรนี่บอกออกเลยออกอีกออกเลยออกอีกหาสามแปดแปดสามเห็นบ่
ครับ
อันจุดบรรทัดถึงเพิ่นมันได้แปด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 
อืม
มันแปดสามเห็นบ่
ครับผม
บัดนี้สามสามสามนี่สามแปดแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ได้ว่า
โอ้ย
ซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
อุ๊ย ขอบคุณครับ
ให้ซื้อลอตเตอรี่ไปเลยของตะไคร่
ครับผม สามแปด
ให้ติดตามหลายๆ
ค่ะ
อุ๊ย สาธุสาธุ
ค่ะ
ให้บาแอมเพิ่นมีเงิน
ครับ สาธุให้ถูกเลขนำกันเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
ครับผม อุ๊ย ขอบคุณหลายๆที่
ขอบคุณค่ะ
แม่หอยให้แนวทางดีๆเด็ดๆครับงวดวันที่หนึ่งนี่เนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณครับคุณแม่หอยครับ สวัสดี
ตะไคร่
ขอบคุณ
ครับ
ให้เพิ่นได้โชคสวัสดีค่ะ
ค่ะแม่หอยขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของแม่หอยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองแคปหน้าจอไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับความฝันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะความฝันนี่เพิ่นแปลเป็นเลขสามตัวครับหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าครับแล้วก็จุดธูปตัวเลขน้องแมวนี่สี่สองแปด สี่สองแปดครับแล้วก็แนมเบิ่งจังหนึ่งนี่คือสี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดครับเลขไอ้ไข่นี่สามสามครับตองสามครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ สองสามแปดครับแมวตายหงนี่สามห้าแปด สามห้าแปดครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับแม่หอยเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่สิติดตามไปฝาก เอฟ ซี เป็นโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าให้แม่หอยนี่เพิ่นได้เลขเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี แบบเข่งๆซะก่อนเนาะครับเนาะอันนี้ไตเติ้ลครับเพิ่นว่าไตเติ้ลครับแต่เลขฝันนี่บ่เคยพลาดเพิ่นว่าครับหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็แมวครับสี่แปดสองแนมเบิ่งจังหนึ่งนี่ก็คือสี่หนึ่งแปดครับท่านผู้ชม เลขไอ้ไข่นี่สาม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 ครับกับสองสามแปดครับแล้วก็แมวตายโหงครับจุดธูปเนาะครับเนาะสามห้าแปดสามห้าแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ต่อเนื่องกับแม่หอยเด้อครับ เอฟ ซี เนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมละทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมละทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ